สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan เบิ่งชมบรรยากาศตอนนั้น 6 โมงครึ่งค่ะ ตอนเช้าๆ ก็อีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ สดชื่นขนาดเลย คนก็เริ่มตื่นเนาะค่ะเนาะ อากาศดีดีเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ มาล่องเรือกับพี่นาดี เอื้อยตุ๊กตากับแฟน เข้าเขื่อนเมื่อกี้นี่ตอน 6 โมงเช้า <coughs> เขื่อนมันก็เปิดอัน 24 ชั่วโมงเนาะค่ะ แต่ว่ามันเมื่อวานนี้มาเถอะเอ้ย มาแล้วมันเป็นเรือใหญ่เข้าก่อน มันก็เลยเต็ม มันก็เลยมันต้องไปเข้าอีกตอน 3 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพากันหยุดค่ะ นอนอยู่อันหน้าเขื่อน มันมีเฮอที่ผูกเรืออยู่ แฟนเอ้ยก็เลยอันแจ้งทางเจ้าหน้าที่ว่านอนอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ ต้องบอกเพิ่นเด้อค่ะ เพราะว่าปกติเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็บ่ให้นอนซี้ซั้ว ก็มันก็อันตรายเนาะค่ะเนาะ ว่าหั้นเถอะปะ หม่องจอดเรือมีที่ท่าเรือเฮอจอด แต่ว่าสำหรับเรือที่ว่าบ่ได้อัน บ่เฮอจอดเหิกจั่งซี้ค่ะ มีแต่เข้าเขื่อนซี้ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่น แล้วก็สั่งอันว่านะเข้าเขื่อนตอน 6 โมงเช้า เพิ่นก็จด เพิ่นก็ว่าอันตกลง เพิ่นบอก พอดีเพิ่นได้เอ่ย เพิ่นตื่นมา เพิ่นก็มีไฟสีอันแดงเขียวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นสีเขียวก็เข้าได้ ก็นึกว่านะเฮอเข้า พอดีเรือใหญ่มาค่ะ เรือสำราญใหญ่ เรือสำราญฟีฟ่าของสวิตเซอร์แลนด์ ก็เฮออีกบรรยากาศหนึ่งก็ต้องเรือใหญ่เข้าก่อนเถอะเอ้ย เพิ่นก็บอกเด้อค่ะว่าเรือใหญ่มาก็ต้องรอ ก็เลยเข้ามา น้ำก็ดันขึ้น ดันเรือขึ้นมาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ ขึ้นข้างบนเนาะค่ะเนาะ <coughs> เพราะถ้าเอ้ยมาจากทางใต้นะคะ ถ้าไปทางใต้เพิ่นสิเอาน้ำลดลง อันเรือสิลงข้างล่าง พอลงเขาเนาะค่ะ มันนี่ก็ขึ้นเขา ดันน้ำขึ้นข้างบน ว่างั้นเถอะปะ ก็เลยเข้ามาครึ่งชั่วโมงก็ล่องออกมาแล้วค่ะนี่ค่ะ ตามหน้าน้ำเดอ แม่น้ำเดอโรเนอ อันนี้มันเป็นนั่นคลองใหญ่อยู่นะคะเนาะ บัดนี้สิออกไปสู่แม่น้ำใหญ่อีก ก็พันก็เป็นช่วงมีคลองมีแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่อันเทคนิคการทำของเพิ่นว่างั้นนะปะ การสร้างเขื่อน งามตาค่ะ เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ค่ะ อันอยู่ประเทศฝรั่งเศส ก็คืออันเอื้อย Tutaphafan ก็คืออันเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่เข้าชมบ่ชมเอื้อยก็บ่ว่ากันค่ะ ทักทายกันก็เพื่อมีความสุข บ่ทักทายกันก็เพื่อมีความสุขค่ะ ก็ตามใจ ตามใจคนดูเนาะค่ะเนาะ ว่าตรงๆ เฮาก็ เบิ่งกันไปนานๆค่ะบ่เบิ่งก็ผ่านๆก็เห็นได้ทักกันก็อะอันนี้ของเอื้อยตุ๊กตาอันนี้ก็ยังชื่นใจแม่นบ่คะ ค่ะเอื้อยก็เฮออันเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะมีความสุขทุกคนเด้อจ้ะเด้อสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เริ่มต้นวันใหม่แบบ happy ค่ะ ประสบความสำเร็จนำชีวิตเนาะค่ะเนาะ ประจำวันว่างั้นเถอะไปหน้าที่การงานการครองชีวิตทุกๆอย่างเนาะค่ะเนาะอะ บ่ต้องเว้าเยอะค่ะ เพราะว่าเรามันยังเช้าๆอยู่ อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ที่อัน แม่น้ำเดโรนเนาะค่ะเนาะแม่น้ำเดโรนหรือว่าอันนี้อยู่น้ำคลองอยู่ค่ะมันนี่ละเข้าไปแม่น้ำ จักหน่อยเห็นแฟนเอื้อยบอกว่าออกมาจากช่วงอัน เขื่อนมันเป็นคลองพันออกบัดนี้ก็เข้าสู่แม่น้ำใหญ่ค่ะ ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ